สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ต้อนรับสู่เทปบันทึกการแข่งขันโปเกมอนไทยแลนด์ทาวน์ลีกนะครับ จากทีมโดย NX Gallery นะครับผมก็วันนี้อยู่ผมก็อดด็อกครับ
แล้วก็ผมพิกาจูครับ
ครับผมก็วันนี้จะเป็น Swiss round รอบที่ 6 นะครับสำหรับรอบ qualify นะครับ ก็จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ เป็น C1 ทั้งคู่อีกแล้วครับ เรียกว่า ต้องมีคนที่จะได้ไปต่อนะฮะ และมีคนที่ต้องไปลุ้นครับ
คนที่แพ้ก็จะตึงๆหน่อย
ครับผม เปิดมาเป็นไวเวอร์ทัลกับ แบ็กกี้วี นะครับ
น่าจะเป็นลูเกียนะครับ
อาจจะเป็นลูเกียทั้งคู่หรือเปล่าฮะ ลูเกีย จู่โจมครั้งเดียว
ตอนนี้เริ่มมีคนเอามาลองเล่นกันบ้างแล้วทั้งลูเกียจู่โจมครั้งเดียวแล้วก็ลูเกียจู่โจมต่อเนื่องนะครับ
ครับผม ก็คือเรียกว่าตก rotation เนี่ย พลังงานพื้นฐานเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ
ตัวพลังงานพิเศษที่เป็นเฉพาะธาตุแล้วก็ Aurora Energy นะครับจะหายไปทำให้ deck หลายๆ deck ที่เน้นจี้ลุงจะเล่นไม่ได้นั่นเอง
Amazing ก็ไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
การหมดกองฮะ ไปกันหมดแผงเลยทีเดียว
ทางฝั่งของ deck ลูเกียนะครับยังเอาลูเกียออกมาไม่ได้เลยตอนนี้
ครับ
เปิดเป็นไวเวนทัลแล้วก็ลงมาเป็นลิซดอนนั่นเอง
ครับ แห้งๆเลยครับ
ค่อนข้างไม่ใช่มือเปิดที่ลูเกียจะได้นะครับ
อย่างน้อยขอเปิดลูเกียนะฮะ ก็ยังมีตัวที่จะเดินเกมต่อได้ เพราะว่าเด็กลูเกียจริงๆขอแค่ พื้นฐานก็คือขอตั้ง
ลูเกียหนึ่งตัวก็พอแล้วใช่
อาร์เคออฟ ขอแค่มีลูเกียกดวีสตาร์ตั้ง อาร์เคออฟ แล้วก็ที่เหลือก็ แล้วแต่ game plan
ใช่ครับ ทางฝั่งของคุณอาร์โต้นะครับก็ใช้ Hyper Ball หยิบมาเป็นเนลแลนด์นั่นเอง แล้วก็น่าจะหยิบต่อเป็นงานวิจัยนะครับ เป็นภาพที่เราคุ้นเคยกันดี
ครับ
ถ้าในยุคสมัยซันมูนเราก็จะเห็นเป็นเลเล่หยิบลิเลียเนาะ
จั่ว8นะครับ จั่ว8คิดถึงเลย
เริ่มก่อนจั่ว8เริ่มหลังก็จั่ว8นะครับใครงงๆก็คือสมัยก่อนเริ่มก่อนยังเล่น support ได้นะครับเดี๋ยวนี้เริ่มก่อนเล่นไม่ได้แล้ว
เป็นยุคที่คนเริ่มก่อนที่แรกจะได้ว่า แทบจะเริ่มก่อนชนะ ใช้ support ได้ รอ แปลงร่างได้นะ
เป็นยุคที่แย่งกันเริ่มก่อนนั่นเอง เดี๋ยวนี้ยังมีเริ่มหลังกันบ้างนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วยุคนั้นนี่คือมีทั้งเริ่มก่อนโดนอ่ะสมมติโดนผู้ตัดสินเนี่ย เราเล่นด้วยมือสี่ใบก็คือเรียบร้อยแล้วร้องไห้หรือโดนมาชาโดนะ
โอ้แต่ละใบคิดถึงทั้งนั้นเลย
เข้าตาจน เข้าตาจนทีเดียวนะฮะอีกฝ่ายมาชาโดเสร็จลิเลียต่อนะเรา ซึม มือเหลือสี่
แต่บางทีคนมาชาโดก็ซึมเองก็มีนะครับ
เรียบร้อยใช่ฮะอีกฝ่ายสี่ใบ สี่ใบเรียงมาเลยเรียงมาจากบ้าน
อ๋อเป็นลูเกียจริงๆด้วยนะครับทางฝั่งของ
อ่าลูเกียต่อ
คุณอาร์โต้นะครับ
จุดจมครั้งเดียว
น่าจะเป็นการเอา meta อนาคตมาลองเล่นนั่นเอง
อ่านะฮะอีกฝั่งก็เป็นลูเกียนะแต่ไม่ใช่จู่โจมต่อเนื่องแต่เป็นจู่โจมหลายครั้งนะมีหลายสี จู่โจมหลายสี
ทีนี้ทางฝั่งของคุณนิพิษก็น่าจะค่อนข้างเหนื่อยแล้วครับเพราะว่าโดนแบล็กกี้ตีเข้าไปนะครับ
ครับ ใช่ครับ
จะไม่สามารถหนีได้นั่นเอง
อ่า
แล้วก็ deck ลูเกียจากที่รู้ๆกันนะครับปกติแล้วจะไม่ค่อยได้ใส่การ์ดสลับไว้นะครับเน้น
ถูกต้องครับ
หนีเลยนั่นเอง
ก็เพราะว่าส่วนใหญ่ค่าหนีจะอยู่ประมาณ1 ถึง 2ก็แค่ใช้ RK Off เรียกจี้ double หรือว่า จี้อะไรก็ได้ที่เราสามารถทิ้งได้ก็หนีได้แล้ว
ใช่ครับแล้วก็อีกเหตุผลนึงก็คือทาง deck สามารถตีได้นั่นเองก็เลยจะไม่ค่อยใช้การ์ดสลับกันนั่นเอง
ถูกต้องครับ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดด้วยตัวอย่างลิซาดอน
หรืออีเวนทัลก็จะเหนื่อยๆหน่อย
ก็จะเหนื่อยเพราะว่าค่าหนีตัวเขาค่อนข้างใหญ่นะฮะ
ไม่ใช่การ์ดที่อยากให้มันเปิดเท่าไหร่
ใช่ครับแต่มาคู่เลยครับ มาทั้งบนทั้งล่างครับ
ดูจากแววที่ลงลิซดอนไว้น่าจะกลัวเบนเอานั่นเอง
ครับผม
กลัวดองนั่นเองนะครับ ก็ติดเป็น Heat Energy ให้ลิซดอนนะครับ แล้วก็ใช้งานวิจัยเลยนะครับ มีทิ้งอาร์เคโอสไปแล้ว1ใบให้หลุมตอนนี้
ครับ
ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าคุณนิพิษ turn นี้จะสามารถตั้งลูเกียได้ไหมเอ่ย
ครับ
ตอนนี้ตาหน้าคุณ อาโต้มีลูเกียแล้ว โวได้แล้วครับแต่ว่าคุณอาโต้ ยังไม่มีอาร์เคโอสนะครับ
ใช่ครับ
Hyper Ball มาแล้วครับอันนี้ตั้งได้ละแน่นอน Hyper Ball นะครับ ทิ้งเป็น Capture Energy
ครับ มี Energy Heat Energy ก็บวกพลังงานนะฮะอ่ะบวก
บวก
พลังชีวิตให้ลิซาดอนเนี่ย 20
ให้ ใช่ครับ บวกให้ตัวไฟเท่านั้นนั่นเอง
ใช่ครับ
เหมือนอีกใบหนึ่งจะทิ้งเป็นแมรี่นะครับ
ครับผมแต่ว่า ของว่าที่ใส่มาส่วนใหญ่ก็คือน่าจะเหตุผลก็คือน่าจะเป็นทำ เติมสีมากกว่าเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีแค่ออโรราอย่างเดียว
ใช่ครับ เพื่อให้
อย่างนี้อาจจะแบบ
ออโรราได้ใช้น้อยลงนั่นเองเวลาใช้เจ้าตัวพวกนี้
อย่างนี้อาจจะทำให้ตีได้ทั้ง Amazing Yveltal แล้วก็ Lizardon นะ ไม่งั้นอาจจะตีได้แบบ ตัวเดียวอีกตัวอาจจะตีไม่ได้เพราะว่าออโรราหมดอะไรอย่างนี้นะครับ
สีจะหมด deck นั่นเองครับ
ใช่ครับ
เขาปกติเขาก็ใส่กันอีเวนทัลบ้าง ใส่ไลโคบ้าง
อ่า
มีลิซาดอนด้วย
ถ้าใส่ไลโคก็จะเป็นสปีดจี้แต่สปีดจี้น่าจะมี
ก็จะเป็น 3 ตัวหลัก
ผลบวกเยอะที่สุดเพราะว่าถ้ามีไลโคบนแล้วเราอยู่บนมือก็ติดจั่วสองได้นะ
ใช่ครับ
แวยูนะแวยู
ตั้งลูเกียแล้วก็ผ่านเลยนะครับ
ครับ แต่ว่าแบ็กกี้ครับก็ถ้าสามารถแปลงร่างแล้วจัดการลูเกียได้ก่อนนี่ก็ คุณนิพิษก็ตกที่นั่งลำบากนะครับเพราะว่าคุณอาโตะก็มีลูเกียเหมือนกันนะฮะ แล้วติดอะไรครับออโรราครับ
ออโรราเอเนจีแล้วก็ทิ้งเป็นคัมภีร์นะครับ
คัมภีร์ครับผม
น่าจะเป็นคัมภีร์300หรือเปล่า
มีคัมภีร์จู่โจมจะมี 300 กับ
หรือคัมภีร์เกี้ยวกาด
คัมภีร์เอาเลทถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ปกติที่ใช้กันก็จะเป็นตัว300กับตัวเกี้ยวกาดนี่แหละ
อ่า คัมภีร์ยอดฮิต
น่าจะเป็นตัวคัมภีร์เกี้ยวกาดนะครับ ตัวเอาเลท
ครับก็300ก็เรียกว่าวีสตาร์นะครับหายหมดนะฮะ
แล้วก็เซเรนานะครับ ทิ้งไปหมดมือเลย จั่วมา5ใบนะครับ
เรียกว่าการทิ้งก็ค่อนข้างมีประโยชน์กับเด็กลูเกียเพราะว่าจะได้ทิ้งเนี่ยเจ้าเนี่ยฮะ
หยิบเป็น
ดึกดำบรรพ์นะอาเคออ
เครื่องหอมแล้วก็อาเคโอสนะครับ
อาเคโอส
แล้วก็เครื่องหอมอีกใบหนึ่ง อันนี้น่าจะหยิบลูเกียวีซา
เอ้า
ยังไม่ใช่นะครับหยิบเป็นอาเคโอส
อย่างนี้แปลว่ามือมี ไฮเปอร์บอลหรือเปล่าครับ
มีไฮเปอร์บอลหรือเปล่าเอ่ย
ถ้าไฮเปอร์บอลก็เรียบร้อยเลยนะครับหวานเจี๊ยบ
มีจริงด้วยนะครับ
โอ้โหนี่ครับ เสียอย่างเดียวคือ
ยังไม่มีแบ็กกี้ วีแม็ก นั่นเอง
อ่า
บังคับว่าต้องตีอีเวนทัล
ต้องเลือกหนึ่งตัวแต่ว่าอย่างนี้ก็คือเลือกลูเกียก่อนอยู่แล้ว แต่ถ้ามีแบ็กกี้ก็ด้วยก็คือโอ้โหแล้วจัดการลูเกียได้คือเกมแทบจะขาดเลยนะ เพราะว่าถ้าโดนนำก่อนสองแล้ว
ถ้า
turn ต่อไปยัง จัดการลูเกียที่คุณนิพิษลงมาได้อีกก็
ใช่ครับ
ไพ่จะตามไปนำเกินไปนะนำไปถึงสี่เลยฮะ
มันจะกลายเป็นว่าทางคุณนิพิษก็ยังกดวีซ่าไม่ได้ ก็ยังจะเล่นอะไรไม่ได้เลยนั่นเอง
ใช่ครับแต่ถ้าจะไม่ผิดลูแบ็กกี้มีสั่งห้ามหนีนะครับ
ใช่ครับ Turn ที่แล้วโดนสั่งห้ามหนีไว้ แต่ว่าถ้า turn นี้ใช้ท่าตีอีกท่าหนึ่งก็จะน็อกเลยนะครับ
ใช่ครับก็ต้องดูว่าจะห้ามหนีหรือว่าจะ น็อกเลย
แต่ดูจากการติดพลังงานน่าจะตีท่าล่างแล้วแหละ
อ่าเฮออฟ คือเฮออฟสามารถติดแยกได้หมดอยู่แล้วถูกไหมครับ ไม่ต้องติดทุ่มไปที่ตัวเดียว
ใช่ครับ ติดยังไงก็ได้เลยครับ
ติดยังไงก็ได้ครับ ตามนั้น
ข้อดีคือ ติด 2ใบที่ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อเดียวกันได้ ไม่เหมือนมิราจเกตนะครับ บังคับต้องติด2ใบแยกเลย อันนี้ติดใบซ้ำก็ได้อะไรก็ได้เลย
อ่า เรียกได้ว่า
หยิบไปแค่จี้พิเศษเท่านั้นเอง
เกิดมาเพื่อคู่กันนะ ออกตอนออกการ์ดออกมาก็คือให้เล่นด้วยกันเลย
ก็นำไปก่อนครับที่1ไพ่นั่นเองครับ เป็น5-6นะครับ
ครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ยังไม่ได้น็อกเจ้าลูเกียครับ
ดูสิมาดูกันว่าตานี้คุณนิพิษจะสามารถกดวีซ่าได้ไหมเอ่ย
นิพิษ ถ้ากดวีสตาร์แล้วน็อกแบ็กกี้ได้แล้วกันให้ไม่โดนลูเกียน็อกคืนเนี่ยก็อาจจะดึงเกมกลับมาได้นะครับ ต้องดูว่าจะทำอะไรครับ
เนโอแลนด์นะครับ
เนโอแลนด์ครับ
น่าจะหยิบเป็น ไม่งานวิจัยก็เบอร์เน็ตนะครับ
ครับ คือยังไม่มีอาเคออฟในหลุมครับ ก็น่าจะต้องหาอะไร มาเติมครับ
เป็นงานวิจัยนะครับ
งานวิจัยครับ
ตอนนี้คุณนิพิษมีอาเคออสแค่ใบเดียวในหลุม ยังขาดอีกใบหนึ่ง
ครับ แล้วจะหาเฮออฟอีกตัวได้ไหมครับก่อนใช้งานวิจัย ติดพลังงานให้ลูเกียครับ
ติดเป็น Capture Energy นะครับ
ครับ เจอแล้วครับ
ก็ตั้งเป็นลูเกียตัวที่2นะครับ แล้วก็ใช้งานวิจัยเลยนะครับ
ครับผมก็แบบนี้น่าจะเจอ อาเคออฟหรือว่าต้องไปลุ้นได้มีวีสตาร์อีกไหมฮะรู้หลายอย่างเลยครับเทอร์นี้ แล้วได้แปลงไหมครับโอ้โห
อ้าวโห ได้แปลงแล้วครับ แน่นอนละ
ได้สวนแล้วครับเทอร์นี้
จะหาอาร์เคโอตัวที่2ได้ไหมเอ่ย อ๋อมี2ตัวอยู่แล้วนะครับ ก็กด V-Star ขุดขึ้นมาทั้ง2ตัวเลย
ก็เกิดขึ้นมาครับ แล้วก็เติมจี้ให้ลูเกียตัวหน้านะครับ ก็ยัดวีการ์ดเข้าไปสักใบหนึ่ง ก็น่าจะปลอดภัยแล้วนะฮะ
ถ้ายัดวีการ์ดเข้าไปก็บังคับ ทางฝั่งคุณ Artto ต้องใช้ Powerful Energy ให้หมดเลย
แล้วก็ต้องมี
เข็มขัดด้วย
เข็มขัดด้วย
ตอนนี้ติดไปแล้ว น่าจะเป็น 1 Powerful กับ 1 Capture Energy นะครับ
ครับ
เป็นพีการ์ดจริงด้วยครับ
แล้วก็ double Colorless เลยครับ เพราะว่าแบ็กกี้เลือด200เลยครับ
ใช่ครับ
ลาก่อนนะฮะ น่าจะโดนน็อกเอาท์ไป โอเคครับอีกตัวใช้เลยไหมครับ เติมใครดีครับ
อีกตัวอาจจะชาร์จให้ลูเกียทิ้งไว้ก่อนนะครับ อ๋อเป็นอีกตัวไม่ใช้นะครับ
ครับ
แล้วก็น็อกแบ็กกี้ไปเลยครับ2ไพ่นะครับ
เป็น5-4ครับ ติดพลังงานให้ลูเกีย ติดอะไรครับเมื่อกี้ ยัดลงไปซะลึกเลย
ดูไม่ทันเหมือนกันติดสลึกเลย
ใช่ฮะ แล้วก็ใช้โอเคออฟครับ
ยังไงก็ต้องหา
เติม
Powerful Energy ก่อนครับตอนนี้
ก็คือต้องมี4ลูก รวมถึงเข็มขัด ชอยเบลนะครับ ถ้าฟอร์พูไม่ครบก็หมดแล้วฮะ แต่จริงๆแล้ว ยังเป็นต่อในเรื่องเลือดอยู่นะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องน็อกก็ได้นะครับ
จริงๆหยิบ3ลูกก็ได้นะ3ลูกบวกเบลก็น็อกเหมือนกัน
เพราะว่า
Powerful อีกลูกหนึ่งครับ
ยังไงถ้าเป็นคนตีก่อนเนี่ย ก็ยังไม่โดนน็อกคืน
นี่ไง เป็น 3 Powerful นะครับ ตอนนี้ตีเป็น280นะครับ
ก็ต้องหาวิธี
ยังติด V การ์ดอยู่นะครับเหลือ250 นั่นเอง
กำจัด วี ใช่ครับ ก็ได้แค่เข็มขัดเท่านั้น
ขาดเข็มขัด1ใบ แต่เหมือนในมือจะไม่มีเข็มขัดนะครับ
ครับ ก็ตีไปครับ แต่ไม่เป็นไรครับ
แล้วก็ตีเลยนะครับ
เพราะว่ายังได้ตีก่อนอยู่ดี ก็คือถ้าไม่โดนตีคืนก็ไม่มีปัญหาอะไรผมว่า แต่กระดานดูเงาๆครับนาโตะ เดินหน้าต้องเอาเนโอแลนด์แล้ว
ถ้าเกิดว่า turn นี้คุณนิพิษสามารถน็อกลูเกียได้ก็น่าจะค่อนข้างได้เปรียบเลยครับ
ใช่ครับ ก็แต่ปัญหาคือ bench เต็มครับ ไม่รู้ว่าคุณนาโตะมีวีการ์ดหรือเปล่าครับเขาวางการ์ดซ้อนกัน เป็นแซนด์วิชเลย
เมื่อกี้เป็น 3 powerful energy นะครับ แล้วก็ 1 capture
แคปเจอร์อ้าวอย่างนี้ก็
ถ้า 3 powerful ก็น็อกเลยนะครับ
ยัดลงได้นะ
นี่มาแล้วครับ 3 powerful นะครับ
ครับผมใส่ตัวหลังด้วยครับแล้วก็วีการ์ดหรือเปล่าครับอีกใบ
ก็จะหยิบ capture energy หรือ aurora
อ้าวโลล่าไปเลยครับ
แล้วก็ถอด double turbo retreat นะครับ เอาลูเกียขึ้นไปน็อกเลย
ครับ อยู่ดีก็กลับมานำครับผมนะฮะ
จากตอนแรกที่โดนคุณอาโตกดวีสตาร์ทำเกมไปก่อนนะครับ
ใช่ครับ แต่ปัญหาคือเกมทำได้ไม่ห่างมาก ทำให้ยังได้ดึงจังหวะ กลับมาสวนได้นะฮะ แล้วสวนได้คือปุ๊บ ชนะไพ่นำนะ
ก็น็อกเลยนะครับ หยิบไปอีก2ไพ่นะครับ
ครับ
เป็น2ไพ่ต่อ 5 ไพ่นะครับ
จั่วขึ้นมากำกุมหัวเลยครับ
อาจจะต้องเอาเนโอแลนตีหนีกับกองหรือเปล่าตานี้
ครับ
ติดเป็น double turbo นะครับ แล้วก็ Aurora Energy นะครับ จาก
ครับ ต้องหนีกลับนะ
เทอร์โบทุกหิน
ถ้าไม่หนีกลับก็จะ โดนจบเกมเธอหน้า โอ้โหแล้วกลับเลยครับ
คุณอาโตะน่าจะตอนนี้เสกมือตัวเองมากเลยครับ เข้า turn กด skill อาร์เคโอสแล้วก็ไม่ทำอะไรอื่นอีกเลย
แย่แล้วครับอย่างนี้ตามเยอะครับตามเยอะ
คุณนิพิษนะครับ เข้า turn จั่วนะครับ
จริงคนที่พิกแค่สั่งน็อกนะครับผม
แล้วก็น็อกอาร์เคโอสนะครับตัวหน้าเหลือ1ไพ่นะครับตอนนี้
พอเหลือไพ่เดียว ก็ น่าจะพลิกไม่ได้แล้วนะครับ
เป็นทางคุณอาร์ตยอมแพ้เลยนะครับ
ยอมเลยครับ เรียกว่าตามเกินไปครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อสู้ของลูเกีย
กับลูเกียครั้งเดียวนะครับ
ในคนละเวอร์ชัน นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมก็อดด็อกครับ
ผมพีกาจูครับ
ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับเกมหน้าจะเป็นอย่างไรติดตามชมวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ